สวัสดีครับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ เช็คโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวครับว่าเราเนี่ยเคยไปทำผิดกฎชุมชนอะไรมาบ้างหรือเปล่าครับเพราะว่ามันจะมีผลทำให้เราไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้จากFacebook ส่วนตัวนะครับกรณีนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังฝืนทำไปโดยที่ไม่รู้ว่าเรามีคดีติดค้างอะไรอยู่หรือเปล่านะครับมันก็อาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยไม่ผ่านกฎครับ ก็เลยจะมาบอกวิธีการเช็คนะครับแล้วก็ จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎชุมชนด้วยว่ากฎชุมชนพวกนี้ Facebook เขาสร้างมาเพื่ออะไรนะครับ กฎชุมชนที่เขาสร้างมาเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยลง คลิปหรือว่าลงรูปอะไรต่างๆไปในทิศทางที่ไม่ทำให้สปอนเซอร์ เสียหายสปอนเซอร์คือผู้สนับสนุน Facebook เนี่ยครับที่เขาจะเอาโฆษณามาลง ในคลิปเราครับคลิป Reels หรือว่าคลิปยาวต่างๆนะครับเพราะว่า องค์กรที่เขามา ลงเป็นสปอนเซอร์หรือว่าสนับสนุน Facebook เนี่ยบางองค์กรเขา ไปอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กลุ่มที่อย่างเช่น Facebook เขามีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับที่ เกี่ยวกับภาพคลิปอะไรที่มันเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์อะไรประมาณนี้ครับ นะครับถ้าสปอนเซอร์เนี่ยเขาอยู่ในสมาชิกกลุ่มที่อนุรักษ์สัตว์ต่างๆแล้วคลิปเราที่เราลงเนี่ยมันเป็นการ อย่างเช่น เอามาทารุณต่างๆครับมีการ เฆี่ยนตีมีการกักขังมีการเอามาสู้รบกันอะไรประมาณนี้มีเลือดมีอะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้ เวลาเอาโฆษณามาลงที่คลิปเราเนี่ย มันก็จะได้รับความเสียหายครับสปอนเซอร์นั้นนะครับอย่างเช่นเขาสปอนเซอร์เขา ทำงานด้านองค์กรอนุรักษ์สัตว์แต่ว่าโหมันไปขึ้นอยู่ โฆษณาเขาเนี่ยมันไปขึ้นอยู่ในคลิปของเราที่โอ้โหมีการ มีคลิปที่สัตว์ที่กำลังแบบ ดุเดือดอะว่าง่ายๆครับผมก็พูดไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะรุนแรงเกินไปครับมันก็มีผลเหมือนกันนะครับ อะไรประมาณนี้ครับมันก็ทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยโฆษณาสปอนเซอร์รวมไปถึงองค์กรที่เขามาขึ้นอยู่ในคลิปเราที่ว่ามันไม่ดีเนี่ยมันก็เสียหายครับ แล้วก็อย่างเช่น พวก สิ่งเสพติดอาวุธปืนอะไรต่างๆที่เขาห้ามเนี่ยเกิด มันโฆษณาเขาไปขึ้นอยู่ในคลิปแบบนั้นซึ่งเขาอาจจะเป็นองค์กรต่อต้านความรุนแรงอะไรสักอย่างใช่ไหมครับแต่ว่า โฆษณาเขาไปขึ้นอยู่ในคลิปคุณที่คุณอาจจะ ไปถ่ายเรื่องเกี่ยวกับนั่นแหละ พวกอาวุธ หรือว่าสิ่งเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์โฆษณาที่มันไปขึ้นเนี่ยมันเสียด้วยนะครับมันก็จะส่งผลทำให้สปอนเซอร์เขาก็ต้องถอนออกเพราะว่าไม่งั้น มันเสี่ยงไงมันเสี่ยงนะครับมันก็จะ มันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์นะครับเขาก็เลยต้องมีกฎมีอะไรต่างๆมาเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วไม่ลง คลิปแนวนั้นนะครับสื่อแนวนั้น มันจะได้ จริงๆแล้วมันก็เป็นผลดีนะครับ เพราะว่าอะไรที่มันดีเราก็ควรนำเสนอไอ้สิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรลงอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่อันนี้มาอธิบายให้ฟังว่า มันเป็นประมาณนี้เขาถึงได้ต้องมีกฎให้เราปฏิบัติตามถ้าเกิดใคร ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยมันก็จะไม่ผ่านกฎ มันจริงๆมันมีหลายข้อนะครับ ไอ้กฎเนี่ยไอ้อย่างเช่น การอะไรล่ะ ซื้อขายมนุษย์นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าใช้ศัพท์ถูกนะ นะครับแล้วก็ ต่างๆพวกเด็กพวกเยาวชน ค้ามนุษย์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือ มันไม่ได้ <laughs> มันก็จะมีผลต่อ เฟซเราที่จะทำให้มันไม่ผ่านกฎนะครับผมก็เลยมาอธิบายคร่าวๆเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้จริงๆแล้วก็ลงไปผิดแล้วผิดอีกผิดซ้ำผิดซากก็ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไปบ่นนะครับแต่มันมีสาเหตุของเขาอยู่นะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการเช็คอย่างง่ายๆครับ
วิธีการเช็คโปรไฟล์ครับว่าเราถูกจำกัดสิทธิ์อะไรต่างๆหรือเปล่าครับให้มาที่หน้าโปรไฟล์หลักครับแล้วมาที่จุด3จุดครับขวามือเนี่ยครับจะเข้าสู่การตั้งค่าโปรไฟล์ครับแล้วก็เข้าตรงสถานะบัญชีครับกดเข้าไปเลยครับถ้าเกิดใคร ถูกจำกัดสิทธิ์อะไรต่างๆหน้านี้ครับตรงโปรไฟล์เราครับใต้รูปเนี่ยเราจะมีเครื่องหมายสีเหลืองสีแดงครับแล้วเขาก็จะบอกนะว่าเราเนี่ย โดนจำกัดสิทธิ์อะไรบ้างครับจุดนี้ให้เช็คเบื้องต้นก่อน
ต่อไปก็เป็นวิธีการเช็คโปรไฟล์ตัวเองครับว่า เราเคยลงรูปลงคลิปไหนที่มันผิดกฎเพื่อที่จะเข้าไปตามลบครับวิธีการเช็คก็เข้ามุมล่างขวามือเลยครับจากนั้นปัดหน้าจอขึ้นมาด้านบนครับจะเจอ กล่องข้อความการสนับสนุนนะครับแล้วก็ กดเข้าไปครับ ในนี้จะมีการแจ้งเตือนของคุณครับก็กดเข้าไปอีกครับ ส่วนหน้านี้จะรวมโพสต์ที่ผิดกฎล้วนๆนะครับให้เข้าไปลบให้หมดเลยนะครับแต่ข้อความเมื่อคุณลบแล้วเนี่ยการแจ้งเตือนเนี่ยมันจะยังเป็นประวัติอยู่ครับไม่มีปัญหาครับแค่ให้เข้าไปลบให้เรียบร้อยครับ คุณคลิกเข้าไปเลยครับแล้วมันจะมี เนี่ยด้านบนจุด3จุดให้ลบนะครับแต่ของผมมันเคลียร์เรียบร้อยแล้วมันก็จะไม่มีนะครับ นะแต่ประวัติการทำผิดเราเนี่ยมันยังอยู่นะครับไม่ต้องกลัวครับไม่มีปัญหาอย่างใดครับ เมื่อลบเสร็จแล้วก็คือ เราก็ไปทำหน้าที่ของเราต่อครับคืออันดับแรกที่ผมบอกเนี่ยคือเราต้องเคลียร์จุดนี้ให้หมดก่อนไม่งั้นเราลงคลิปไปมันก็จะมีปัญหานะครับ ก็หวังว่าจะทำกันได้ทุกคนนะครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบครับได้รู้ได้เห็นกันด้วยนะครับเพราะว่าการเริ่มต้นที่ผิดก็จะทำให้เราเสียเวลาไปอีกเยอะเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ